ครับในตัวอย่างนี้นะครับตัวอย่างที่ หกจุดสี่ นะครับก็จะเป็นตัวอย่างเรื่องของการออกแบบการต่อด้วยสลักเกลียวนะครับก็จะเห็นว่าในรูปที่ หกจุดหก นี้นะครับ ก็จะมีลักษณะของการยึดนะครับยึด part หรือยึดแผ่นเพจสองแผ่นเข้าด้วยกันนะครับโดยที่มีสลักเกลียวยึดไว้ที่ด้านบนนะครับด้านบนนี้ก็เราก็จะใช้สลักเกลียวยึดไปทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับแล้วก็ด้านล่างก็ยึดไปหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ให้ระยะต่างๆตามที่ปรากฏนะครับก็ประกอบไปด้วยระยะ A ตรงนี้เป็น A นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น B นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น F นะครับตรงนี้เป็น F แล้วก็ตรงนี้ให้เป็น C นะครับแล้วก็มีแรงนะครับแรง F ที่กดลงด้านบนตรงนี้นะครับถ้ามองจากด้านนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับโอเคครับลักษณะอย่างนี้นะครับจะเห็นว่านะครับ ชิ้นงานของเราหรือว่าสลักเกลียวของเราเนี่ยจะต้องรับภาระ หรือว่ารับโหลดในลักษณะแบบผสมหรือว่า สองทิศทางด้วยกันนะครับก็จะเห็นว่าถ้าเรามองด้านนี้แรง F นะครับแรง F ตรงนี้นะครับเขาก็จะ มีลักษณะกระทำลงมาด้านล่างนะครับ กระทำลงมาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะ พยายามที่จะทำให้ตัวสลักเกลียวของเราตรงนี้นะครับ ถูกดึงออกนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะถูกดึงออกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแรงดึงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแรงดึงแล้วก็ถ้าเรามองทางด้านนี้นะครับก็จะเห็นว่านะครับสลักเกลียว เขาก็จะ รับภาระอย่างเงี้ยนะครับอาจจะหมุนด้านใดด้านหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับพอหมุนอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้เกิดการเฉือนขาดของเจ้าตัวสลักเกลียวนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ภาระ การเฉือนนะครับรับแรงเฉือนนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นรับแรงดึงนะครับโอเคอย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นแบบรับ แรงแบบผสมนะครับ โอเคนะครับขนาดหรือว่าระยะต่างๆเนี่ยในตัวนี้เขาก็จะให้มาเลยนะครับเขาก็จะบอกว่าเกลียวทั้งหมดมีสี่ตัวนะครับแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางของ ตัวสลักเกลียวนั้นมี diameter เท่ากับสิบเก้ามิลลิเมตรแล้วก็ทำจากวัสดุ เอ ไอ เอส ไอ ซี หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า นะครับแล้วก็ระยะ A ระยะ A เท่ากับสามสิบแปดระยะ B สองร้อยยี่สิบห้านะครับแล้วก็ C เท่ากับสามร้อยห้าสิบ F เท่ากับสองร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ให้ใช้ค่าความปลอดภัยในการออกแบบหรือ N เท่ากับสามนะครับ เขาบอกว่าถ้าเรายึดอย่างเงี้ยนะครับมี dimension หรือว่าขนาดตำแหน่งระยะตามเนี้ย แรง F ที่ สามารถรับได้เนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่นะครับให้หาแรง F นะครับโดยนะครับใช้ทฤษฎีความเค้นสูงสุดในการคำนวณหาแรง F นะครับแล้วก็อีกตัวนึงก็คือใช้ทฤษฎี octahedral นะครับในการคำนวณนะครับโอเคครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับตัวแรกเราก็จะมาวิเคราะห์ในกรณีที่เป็นการ ตัวสลักเกลียวของเรารับภาระแรงดึงนะครับก็คือมีแรง F กดลงตรงนี้นะฮะมีแรง F กดลงไปตรงนี้ก็จะเหมือนกับตัวนัทตัวนี้ก็ถูกยืดออกมานะครับถูกยืดออกมาถูกยืดออกมาเพราะฉะนั้นทิศทางของแรง F อ่ะผมก็เราก็ให้ไปทางนี้นะครับให้ ตัวนี้ก็ให้ไปทางนี้ ตรงนี้ก็ให้เป็นแรง เอฟ หนึ่ง นะครับนี่ให้เป็นแรง เอฟ หนึ่ง ตรงนี้ให้เป็นแรง เอฟ สอง นะฮะ สองโอเคอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ มาเขียนรูปนะครับเขียนรูปได้อย่างเงี้ยนะครับตรงนี้คือตำแหน่งของนัทนะครับ อของเจ้าตัวสลักนะครับนี่ให้เป็นแรง เอฟ หนึ่ง ตรงนี้เป็นแรง เอฟ สอง นะครับแล้วก็ การยืดการการยืดของตัวสลักออกไปนั้นเราก็ให้เป็นสัญลักษณ์เป็นเดลต้านะครับให้เป็น ให้เป็นเดลต้าหนึ่งข้างล่างก็เป็นเดลต้าสองนะครับเดลต้าสองนะครับแล้วก็ทีนี้นะครับ <coughs> จากนะครับจากความสัมพันธ์นะครับสมการนี้นะครับ เดลต้าหนึ่งมีค่าเท่ากับ เอฟ หนึ่ง ส่วน L ส่วนด้วย เอ อี นะครับก็จะมาจาก สมการพวกนี้ก็จะมาจากในวิชากลศาสตร์วัสดุนะครับซึ่งผมก็จะ ทบทวนให้บ้างนิดหน่อยนะครับก็คือ สมการ เริ่มต้นนะครับจาก stress เท่ากับ F ส่วน A นะครับนี่ก็คือให้ให้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับแล้วก็จากกฎของฮุกนะครับอีกสมการหนึ่งเขาบอกว่า stress สามารถที่จะหาได้จากเอาค่า E หรือค่า Young modulus คูณกับค่า strain นะครับไอ้ค่า strain เนี่ยเราสามารถหาได้จากเอา delta L ส่วน L ก็คือระยะที่ยืดออกไปนะครับ delta L เนี่ยคือยืดออกไปซึ่งเมื่อเทียบกับตัวนี้แล้วเนี่ยก็คือเป็น delta หนึ่งนะครับแล้วก็หารด้วย L นะครับก็ให้เป็นสมการที่สองและจากนั้นก็ผมก็แทนสมการที่สองกลับเข้าไปในหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ โอเคแทนสองกลับเข้าไปในหนึ่งจากนั้นก็ทำการย้ายข้างจัดรูปใหม่นะครับก็ย้าย e ลงมาแล้วก็ย้าย l ขึ้นไปก็จะได้เป็นออกมาเป็นรูปนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้เป็นเดลต้าหนึ่งแรงตรงนี้ก็จะกลายไปเป็นแรง เอฟ หนึ่ง นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นเดลต้าสองตรงนี้ก็จะกลายไปเป็นแรง เอฟ สอง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะ สร้างความสัมพันธ์ได้ว่าถ้าผมเอานะครับ ถ้าเอา เดลต้าหนึ่งหารด้วยเดลต้าสองนะครับเมื่อเราเอาหารกันแล้วเนี่ยตัว เอ อี เนี่ยเขาก็จะตัดกันไปนะครับ L ก็จะตัดกันไปเพราะว่า L เป็น L ตัวเดียวกันครับระยะ L เนี่ยเป็นระยะ L ตัวเดียวกัน เอ อี ก็จะเป็นตัวเดียวกัน A ก็คือพื้นที่ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากันนะครับค่า E ก็จะเท่ากันเพราะฉะนั้นตัดกันไปก็จะเหลือแค่ เอฟ หนึ่ง ส่วนด้วย เอฟ สอง นะครับก็จะเหลือแค่นี้นะครับ เอฟ หนึ่ง ส่วนด้วย เอฟ สอง จากนั้นเราก็จะมาหานะครับว่า เอฟ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ เอฟ สอง เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการคำนวณหาแรง F ต่อไปนะครับ โอเคนะครับทีนี้เนี่ยเราลองกลับย้อนไปดูนะครับกลับย้อนไปดูที่รูปด้านบนนะฮะทีนี้เนี่ยจากรูปสามเหลี่ยมนะครับ จากรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะฮะ ตรงนี้ให้เป็นสามเหลี่ยมรูปใหญ่นะครับตรงนี้ผมให้เป็นสามเหลี่ยมรูปใหญ่แล้วก็ตรงนี้อีกส่วนหนึ่งก็ให้เป็นสามเหลี่ยมรูปเล็กตรงนี้นะครับให้เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ให้เป็นสามเหลี่ยมรูปเล็กอย่างเงี้ยนะครับ โอเคไหมฮะทีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์ได้ว่านะครับ ผมเขียนสามเหลี่ยมรูปเล็กเนี่ยสามารถเขียนได้ว่าเอาเดลต้า L นะครับเดลต้า L เดลโทษทีนะครับเดลต้าสองหารด้วย A หารด้วยด้านนี้นะครับเอาด้านนี้หารด้วยด้านนี้ส่วนด้วย A จะมีค่าเท่ากับสามเหลี่ยมรูปใหญ่นะครับสามเหลี่ยมรูปใหญ่ซึ่งสามเหลี่ยมรูปใหญ่ก็จะกลายไปเป็น เดลต้าหนึ่งนะครับเดลต้าหนึ่งแล้วก็หารด้วยระยะความยาวทั้งหมดตรงนี้เดลต้าหนึ่งความยาวทั้งหมดตรงนี้ก็จะเป็น A บวกด้วย B นะครับเป็น A บวกกับ B โอเคนะครับแล้วก็ทำการจัดรูปใหม่นะครับจัดรูปใหม่ย้ายนะครับผมย้ายเดลต้าสองลงมาข้างล่างแล้วก็ย้าย A บวก B ขึ้นไปข้างบนนะครับย้ายขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับฮะในตัวนี้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับย้าย ย้ายชุดนี้นะฮะย้ายชุดนี้ เอาขึ้นไปข้างบนตรงนี้สลับที่กันนะครับก็ได้มาเป็นรูปนี้นะฮะโอเคครับดังนั้นนะครับจากความสัมพันธ์ที่เราบอกว่าเดลต้าหนึ่งส่วนเดลต้าสองมีค่าเท่ากับ เอฟ หนึ่ง ส่วน เอฟ สอง เมื่อเรา หาได้แล้วว่าเดลต้าหนึ่งส่วนเดลต้าสองเท่ากับเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถที่จะหา เอฟ หนึ่ง ส่วน เอฟ สอง ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันเนื่องจากว่าเดลต้าหนึ่งส่วนเดลต้าสองนั้นมีค่าเท่ากับ เอฟ หนึ่ง ส่วน เอฟ สอง เพราะฉะนั้น เอฟ หนึ่ง ส่วน เอฟ สอง ก็ต้องเท่ากับชุดนี้เหมือนกันนะครับชุดนี้เหมือนกัน นะครับเพราะจากความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้สมการที่มีความสัมพันธ์ระหว่างนะครับความสัมพันธ์ระหว่าง เอฟ หนึ่ง และก็ เอฟ สอง เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จัดรูปครับ นี่ครับอย่างนี้นะครับทำการนะครับจัดรูปใหม่นะครับจัดรูปใหม่นะครับแล้วก็ทำการแทนค่าครับแทนค่าระยะ A และก็ระยะ B นะครับใส่ลงไปนะ A เท่ากับสามสิบแปดนะครับโจทย์ให้มานะครับเป็นสามสิบแปด ระยะ A ตรงนี้นะครับเท่ากับสามสิบแปดแล้วก็ B สองร้อยยี่สิบห้านะครับแล้วก็แทนค่าลงไปนะครับ แทนค่า A แล้วก็ B ลงไปนะครับแล้วก็ทำการคำนวณออกมานะครับกดเครื่องคิดเลขมาพบว่าค่าแรง เอฟ สอง ค่าแรง เอฟ สอง นั้นมีค่านะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่สี่ เอฟ หนึ่ง นะครับนั่นก็คือหมายความว่านะครับหมายความว่าแรง เอฟ สอง นั้นมีค่าน้อยกว่า เอฟ หนึ่ง นะครับมีค่าน้อยกว่า เอฟ หนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดบอกว่า ค่าคงที่ที่อยู่ตรงนี้นะฮะค่าค่าคงที่ตรงนี้ค่าที่อยู่คงที่ที่อยู่ตรงนี้ถ้ามีค่าเท่ากับหนึ่ง มันก็จะหมายความว่า เอฟ สอง เท่ากับ เอฟ หนึ่ง นะครับแต่ถ้ามันมีค่าต่ำกว่าหนึ่งนั่นมันจะส่งผลให้ จะส่งผลให้นะครับ แรง เอฟ สอง นั้นมีค่าน้อยกว่าแรง เอฟ หนึ่ง ครับเพราะว่าค่าที่มีต่ำกว่าหนึ่งปุ๊บเนี่ยคูณเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้ตัวแปรตาม เอฟ สอง ตรงนี้มีค่าลดลงนะครับโอเคครับก็จะเห็นว่าแรง เอฟ สอง นั้นก็จะมีค่าน้อยกว่า เอฟ หนึ่ง ถ้าเรากลับไปดูรูปนะครับกลับไปดูรูปก็จะค่อนข้างที่จะสัมพันธ์นะครับเพราะว่าแรงที่อยู่ข้างบนตรงนี้เนื่องจากแรงกระทำด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นแรง F เอ่อ เอฟ หนึ่ง ที่อยู่ตรงนี้ก็จะมีค่ามากกว่าแรง เอฟ สอง ที่อยู่ด้านล่างนะครับโอเคครับก็จะเป็นไปตามสมการที่เราได้ ทำไปเมื่อสักครู่นะครับโอเคครับแรง เอฟ หนึ่ง กับแรง เอฟ สอง เราสามารถที่จะหาสมการรองรับได้แล้วนะครับตอนนี้นะฮะ นี่คือกรณีเราหาแรง เอฟ หนึ่ง กับแรง เอฟ สอง จากการวิเคราะห์การยืดตัวหรือการที่ สลักตัวบนแล้วก็สลักตัวล่างเนี่ย โดนดึงแล้วก็ทำแล้วก็ถูกยืดออกไปนะครับเราวิเคราะห์อย่างนี้นะครับต่อไปเราก็จะมาวิเคราะห์เรื่องของโมเมนต์นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า แรง F เนี่ยทำให้เกิดการหมุนนะครับเกิดการหมุนรอบจุด O หมุนรอบจุด O อย่างเงี้ยนะครับหมุนรอบจุด O อาจจะหมุน ในทิศทางตามเข็มแล้วว่าหมุนในทิศทางทวนเข็มอย่างเงี้ยนะครับโอเคตรงนี้เนี่ยก็จะส่งผลให้พินนะครับหรือเอ้ยโทษทีนะครับส่งผลให้สลักทั้งหมดเนี่ยถูกเฉือนขาดนะครับถูกเฉือนขาดออกจากกันนะครับเพราะว่าพอมันหมุนปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำการตัดนะครับตัดตัดส่วนตรงนี้นะครับตัดส่วนตรงนี้ ตัดส่วนตรงนี้ของสลักออกไปทำให้สลักขาดนั่นเองนะครับลักษณะอย่างนี้เราก็จะเป็นการวิเคราะห์โดยการ take moment นะครับ เราจะ take moment โดยการโมเมนต์หมุนตามเข็มนะครับตัวนี้แรง F ตรงนี้ทำให้เกิดโมเมนต์หมุนมาอย่างนี้นะครับรอบจุด O ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นโมเมนต์หมุนตามเข็มนะครับแล้วก็ มีแรงต้านขึ้นไปนะครับแรง แรงต้านก็คือแรง F เอฟ หนึ่ง กับแรง เอฟ สอง ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เอฟ หนึ่ง เขาก็จะทำให้เกิดโมเมนต์ เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง ก็จะต้านมาอย่างนี้นะครับก็จะต้านมา เอฟ สอง ก็จะต้านมาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นโมเมนต์ที่หมุนทวนเข็มเท่ากับโมเมนต์ที่หมุนตามเข็มก็สามารถที่จะหาได้ก็คือโมเมนต์หมุนตามเข็มก็คือเอาระยะ C ระยะ C ตรงนี้นะครับคูณกับ F จะมีค่าเท่ากับเอา เอฟ หนึ่ง คูณกับความยาวทั้งหมดนะครับความยาวทั้งหมดจากนี่ลงมาถึงจุด O ตรงนี้นะครับมาถึงจุด O นะครับแล้วก็เอาแรง เอฟ สอง คูณกับระยะแค่ตรงนี้นะครับ นะครับ ก็มาดูสมการเลยนะครับ อย่างนี้นะครับนะฮะก็คือเอาแรง เอฟ หนึ่ง คูณกับระยะระยะความยาวก็คือเอา A บวก B จากตรงนี้นะครับลองกลับมาดูที่รูปนะครับนี่คือแรง เอฟ หนึ่ง แล้วตรงนี้เป็นจุด O นะครับเพราะฉะนั้นแขนของโมเมนต์ก็คือเอา A บวกกับ B นะครับส่วนแรง เอฟ หนึ่ง นั้นนะครับแรง เอฟ หนึ่ง จะมีตัวสลักทั้งหมดสามตัวนะครับมีสลักทั้งหมดสามตัวแล้วก็คูณสามเข้าไปนะครับชุดนี้นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นแรง เอฟ สอง เอฟ สอง ที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะคูณแค่ระยะก็คือเท่ากับ A นะครับแค่นี้ข้างล่างเนี่ยมีสลักแค่ตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ค่าคงที่ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งนะครับก็ไม่ได้เขียนนะครับโอเคครับจากนั้นนะครับเราก็จะเห็นว่านะครับจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย จากสมการที่เรา take moment รอบจุด O เนี่ยก็จะมีตัวแปร เอฟ หนึ่ง ติดอยู่แล้วก็ เอฟ สอง ติดอยู่นะครับแล้วก็มีตัวแปร F ติดอยู่นะครับเห็นไหมฮะจากนั้นเราก็ทำการแทนค่าต่างๆลงไปแทนค่า A แทนค่า B แล้วก็แทนค่า เอฟ สอง ลงไปนะครับ เอฟ สอง ที่อยู่ในรูป เอฟ หนึ่ง จากตรงนี้นะครับ เอา เอฟ สอง เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ ตรงนี้นะครับเอาแทนค่าลงไปนะฮะเห็นไหมฮะแทนลงไปก็จะได้ตัวแปรนี้ออกมานะครับทั้งหมดนี้ก็จะเห็นว่านะครับแรง F อยู่ในรูปของตัวแปร เอฟ หนึ่ง นะครับ F ที่แปรผันตาม เอฟ หนึ่ง จากนั้นก็ย้ายข้างสมการครับ ย้ายข้างสมการก็จะเห็นว่า เอฟ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่สี่ สี่สี่หนึ่ง F นะครับ จากตรงนี้นะครับถ้าเราเปรียบเทียบกลับไปว่า เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง นะครับก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าแรง เอฟ สอง นั้นมีค่าน้อยกว่า เอฟ หนึ่ง นะครับผมลองแทนครับลองแทนกลับเข้าไปตรงนี้นะครับ เอฟ สอง แทน เอฟ สอง กลับเข้าไปนะครับเนี่ยแทนกลับเข้าไปเอา เอฟ หนึ่ง ตรงนี้นะครับชุดนี้ใส่เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาหาครับหาความเค้นนะครับความเค้นจากแรงดึงครับความเค้นที่อยู่ตรงนี้นะครับที่เราได้หาไว้แล้วเมื่อสักครู่เนี่ยมีแรง เอฟ หนึ่ง แล้วก็ เอฟ สอง ที่อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคจาก stress เท่ากับ F ส่วน A นะครับและทีนี้เนี่ย เราพบว่านะครับแรง เอฟ หนึ่ง มีค่ามากกว่า เอฟ สอง นะครับจากนี้นะครับเพราะฉะนั้นค่าที่เราจะเอามาใช้ในการคำนวณเราก็ต้องเอาแรง เอฟ หนึ่ง นะครับมาเอาแรง เอฟ หนึ่ง มาแต่ว่า เอฟ หนึ่ง ที่เราได้สร้างเราได้หาความสัมพันธ์ไว้เนี่ย เอฟ หนึ่ง มันมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่สี่หนึ่ง ของ F นะครับเพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าแรง เอฟ หนึ่ง ตรงนี้นะครับ เป็น ศูนย์จุดสี่สี่หนึ่ง ของ F นะครับแล้วก็ A ข้างล่างก็จะเป็น pi d กำลังสองส่วนสี่นะครับก็จะได้ว่าค่า stress ก็คือ การรับแรงดึงนั่นเองนะครับการรับแรงดึงนั้นมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าห้า F นะครับ และเท่ากับเท่านี้นะครับ จากนั้นก็ไปพิจารณาตัวที่เป็นการรับแรงเฉือนนะครับแรงเฉือนก็คือที่พิจารณาจากโมเมนต์นั่นเองนะครับการรับแรงเฉือนนะครับแล้วก็ สามารถที่จะ หาได้จากแรง F แรง F ที่อยู่ตรงนี้นะครับแรง F ที่อยู่ตรงนี้หารด้วยจำนวนนะครับหารด้วยจำนวนสลักทั้งหมดสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสมการจาก shear shear เท่ากับ F ส่วนด้วย A แต่ว่าแรง F นั้นถูกยึดด้วยสลักเกลียวทั้งหมดสี่ตัวก็หารสี่นะครับหารสี่ลงไปตรงนี้ก็จะกลายเป็น shear เท่ากับ F ส่วนด้วย สี่ เอ นะครับก็จะเป็น F ส่วนด้วย สี่ เอ โอเคนะครับแล้วเราก็แทนค่านะครับแทนค่าลงไปนะครับแทนค่าลงไปตรงนี้ตรงนี้มีสี่อยู่ A pi d กำลังสองส่วนสี่ตรงนี้สี่ของเขาตรงนี้ตัดตัดก็จะตัดกันไปนะครับก็จะตัดกันไปอย่างนี้นะครับแล้วก็กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์แปด F นะครับก็จะได้ ทั้ง ความเค้นนะครับความเค้นจากแรงดึงและก็ความเค้นเฉือนได้มาสองตัวแล้วนะครับพอเราได้สองตัวนี้แล้วเราก็ไปใช้สมการนะครับที่เราได้ศึกษากันมาแล้วนะครับโดยใช้ทฤษฎีความเค้นเฉือนสูงสุดนะครับ shear ตัวนี้ shear ตัวนี้ก็คือตัวที่เราได้หาไว้ตรงนี้นะครับ shear shear ตัวนี้นะครับส่วนความเค้นเฉือนที่อยู่ตรงนี้นะครับเราก็แทนลงมาในนี้นะฮะความเค้นเฉือนคือตัวนี้นะครับแล้วก็ส่วน strength y ตรงนี้นะครับ yield strength ค่า y ตรงนี้ก็เอามาจากค่าของวัสดุนะครับวัสดุแล้วก็ลองกลับไปดูครับ yield strength ของวัสดุ อ่าตรงนี้นะครับจากขอสาม ค่า stress y มีค่าเท่ากับ สามร้อยสิบเจ็ดจุดสอง โอเคแล้วก็แทนค่าลงมาในนี้ครับส่วนตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้เนี่ยโจทย์บอกว่าให้ออกแบบนะครับโดยใช้ความเค้นเฉือนสูงสุดซึ่งความเค้นเฉือนสูงสุดนั้นเขาบอกว่านะครับให้ใช้ shear design อ่า shear design ตามความเค้นเฉือนสูงสุดให้ใช้ ศูนย์จุดห้า หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ stress y นะครับโอเคก็จะได้ shear design ออกมานะครับแต่ในที่นี้เนี่ยเขียนเป็น shear y นะครับเขียน shear y โอเคก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับได้ตัวเลขตัวนี้ออกมาโอเคครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นค่าความปลอดภัยนะครับสมการนี้มาจาก สี่จุดหนึ่งหก นะครับแล้วก็แทนค่าลงไปนะครับแทนค่าลงไปแล้วก็ทำการแก้สมการเพื่อหาค่า f พอเราได้ค่า f ปุ๊บก็จะได้ตัวเลขออกมา สี่ห้าศูนย์แปดสี่ นะครับแต่ถ้าเราไปใช้สมการของ octahedral ค่า shear y ที่อยู่ตรงนี้ shear y ตรงนี้นะครับจะหาได้จากเอา ศูนย์จุดห้าห้า ศูนย์จุดห้าเจ็ดเจ็ด นะครับคูณกับเอ่อ u เอ่อคูณกับ เอ่อ strength เอ่อ stress y นะครับก็จะได้ค่าออกมาเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะครับแล้วก็แทนค่าลงไปแล้วก็แก้สมการหาค่า f เหมือนเดิมนะครับแล้วก็พบว่าได้ค่า f เท่ากับ สี่แปดหกสองศูนย์ นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะได้ สี่ห้า นะครับแต่ว่าในการตัดสินใจในการเอาไปใช้งานนะครับเราก็จะเลือกตัวที่ f มีค่าต่ำไปนะครับเพราะว่าถ้าเราไปเลือกใช้ f ตัวที่สูงเนี่ยก็จะมี ก็จะค่อนข้างปลอดภัยน้อยกว่าเอ่อเอาไปรับแรงที่ต่ำกว่านะครับโอเคครับสำหรับตัวอย่างนี้ก็ ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับในคลิปวิดีโอนี้ก็ถูกจัดทำขึ้นโดยไม่มุ่งหวัง ในเชิงพาณิชย์แต่อย่างใดนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ ให้นักศึกษามหาวิทยาลัย KALASIN UNIVERSITY สาขาวิศวกรรมเครื่องกลใช้ในการทบทวนเนื้อหาจากการเรียนและก็ทำการบ้านเพียงเท่านั้นนะครับโดยเนื้อหาทั้งหมดนี้นะครับผู้บรรยายได้ นำมาจากหนังสือของท่าน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์วริทธิ์ อึ่งภากรณ์นะครับแล้วก็รองศาสตราจารย์ชาญถนัดงานนะครับก็ ขอลองทบทวนกันดูนะครับคิดว่าคงจะไม่ยากนักนะครับ